วันนี้แจ็คแจกสูตรปลาดุกทอดกระเทียมวิธีทำง่ายๆครับกรอบนอกนุ่มในกลิ่นหอมรสชาติอร่อยวันนี้ทำทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับบอกเลยอร่อยมากทางบ้านจดสูตรกดแชร์เอาวิธีทำไปทำตามกันดูนะครับรับรองว่าสีออกมาจะสวยแบบนี้เลยนะครับหน้าตาน่าทานไปเริ่มทำกันได้เลยครับแจ็คใช้ปลาดุกทั้งหมดสองกิโลกรัมนะครับซื้อมาจากตลาดสั่งให้แม่ค้าทำไว้ให้ทีนี้เราก็นำมาล้างด้วยเกลือครับใส่เยอะๆได้เลยนะสำหรับเกลือเราต้องล้างเมือกล้างคาวปลาออกให้หมดนะครับพอใส่เกลือลงไปเยอะๆแบบนี้แล้วเนี่ยบีบน้ำส้มสายชูตามลงไปครับ บีบลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใช้มือครับขัดถูลูดลูดเอาเมือกออกให้ตัวปลาไม่มีความรื่นนะครับตัวเมือกปลาดุกเนี่ยจะถูกน้ำส้มสายชูกับเกลือเนี่ยขัดออกจนหมดนะครับให้เราถูๆไปแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด ล้างน้ำเปล่าหลายๆรอบนะครับจนกว่าน้ำจะใสและนี่ก็คือลักษณะของตัวปลาที่แจ็คล้างเสร็จแล้วนะครับใสสะอาดไม่มีเมือกไม่ลื่นแล้วนะครับแค่นี้ใช้ได้แล้วทีนี้นำปลามาบั้งครับสำหรับการบั้งไม่ต้องลึกมากนะครับบั้งทั้งสองฝั่งเลยประมาณแค่นี้ก็พอนะครับลักษณะนี้บั้งให้หมดเลยนะครับทีนี้ปรุงรสครับเริ่มจากขมิ้นสดโขลกละเอียดนะครับครึ่งช้อนโต๊ะและซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะเกลือป่นอีกครึ่งช้อนโต๊ะและน้ำตาลทรายครับอีกครึ่งช้อนโต๊ะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเคลือบจนทั่วปลาดุกนะครับพอคลุกเคล้าจนทั่วดีแล้วแจ็คจะใส่กระเทียมโขลกหยาบลงไปสี่ร้อยกรัมนะครับปริมาณของกระเทียมเนี่ยเอาตามใจชอบเลยบางคนชอบทานเยอะๆก็ใส่เยอะนะครับแต่แจ็คว่าของแจ็คเนี่ยเยอะแล้วแหละสี่ร้อยกรัมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับตัวกระเทียมเราก็ต้องการความอร่อยนะครับเวลาทอดออกมาให้กรอบเนี่ยจะอร่อยมากๆทีนี้หมักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลายี่สิบนาทีนะครับพอครบยี่สิบนาทีแล้วใส่แป้งทอดกรอบลงไปสองร้อยกรัมเทลงไปแบบนี้ได้เลยนะ และตามด้วยน้ำเย็นสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรคลุกเคล้าให้เข้ากันตัวแป้งจะเหลวๆแบบนี้นะจะได้เคลือบทั่วตัวปลาครับนี่ แค่นี้ใช้ได้แล้วแจ็คได้ตั้งกระทะน้ำมันไว้รอแล้วนะครับพอน้ำมันร้อนได้ที่นำปลาลงทอดเลยครับแต่เทคนิคนะครับก่อนจะนำลงทอดเนี่ยลูดกระเทียมออกให้ได้มากที่สุดพยายามออกให้เยอะๆนะครับสำหรับตัวกระเทียมจะลงทอดตอนปลาใกล้จะสุกดีถ้าเอาลงตอนนี้เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้และมีความขมไม่อร่อยครับพอใส่ปลาลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปพลิกไปกลับไปกวนเขานะครับรอปลาเซ็ตตัวแบบนี้นี่ครับ เหลืองๆสวยๆไม่ติดกระทะเลยนะสวยมากๆทีนี้ใส่กระเทียมลงไปครับ โรยลงไปรอบๆเลยสำหรับตัวกระเทียมแจ็คก็แบ่งทอดนะครับตัวปลาก็แบ่งทอดปลาเนี่ยทอดสองกระทะกระเทียมก็สองกระทะครับ กระทะเดียวไม่พอเดี๋ยวจะเยอะเกินไปทอดไปเรื่อยๆนะครับรอจนกว่ากระเทียมจะสุกเหลืองกรอบแบบนี้นี่ครับแค่นี้ใช้ได้แล้วอย่าให้กระเทียมเกรียมจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะติดขมนะครับ แค่นี้ใช้ได้ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันกลิ่นหอมนะครับ ตัวปลาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในเนื้อด้านในเนี่ยยังนุ่มๆฉ่ำๆทอดแบบนี้เนื้อปลาไม่แห้งแข็งกระด้างนะครับ จะอร่อยมากกรอบนอกนุ่มในแน่นอนครับ เมนูนี้ทานกับข้าวเหนียวเนี่ยไม่จิ้มก็ได้นะ อร่อยมาก แต่ถ้าใครจะจิ้มก็จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วรับรองอร่อยเข้ากัน ใครอยากลองไปทอดขายเนี่ยไปทำกันดูครับทำง่ายๆ ปลาดุกก็ราคาไม่แพงนะครับ วิธีปรุงก็ง่ายๆ สามารถทำเป็นอาชีพขายได้เลย ถ้าทำขายจริงๆเข้าแล้วเนี่ย คนอาจจะขอกระเทียมเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ ทีนี้ลงกระทะที่สองได้เลย ทอดเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้ปลาเซ็ตตัว แล้วค่อยพลิกค่อยคนจนกว่าปลาจะสุก พอปลาสุกแล้วเนี่ยใส่กระเทียมลงไปครับ เหมือนกระทะแรกเลย ทอดให้กระเทียมเหลืองกรอบดีแล้วตักปลาขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ สวยๆเลยนะ สีสวยมากครับ ทอดออกมาแล้วมันหอมกรอบน่าทานนะครับ อย่างที่แจ็คบอกราคาของปลาดุกเนี่ยไม่แพงนะครับ แต่ว่าตลาดแต่ละที่ราคาอาจจะไม่เท่ากัน ลองเช็คราคากันดูก่อนครับ ลองเอาสูตรนี้ไปหมักทำทานกันที่บ้านก่อนนะครับ ถ้าถูกใจแล้วอยากจะทำขายเนี่ย ลองไปขายกันดู แจ็คว่าขายดีแน่นอน สำหรับสูตรน้ำจิ้มแจ่วมะนาวสดไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ให้นะครับ ตักกระเทียมขึ้นด้วย พักให้สะเด็ดน้ำมันกำลังกรอบเลย ส่วนตัวแล้วแจ็คชอบทานกระเทียมทอดแบบนี้นะครับ มันหอมกรอบอร่อยมาก ทานกับเนื้อปลาเนี่ยเข้ากันครับ พอเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แป้งไม่เยอะเท่าไหร่ เคลือบบางๆ กรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมัน เนื้อฉ่ำๆเลยนะ นี่ครับ สีก็จะออกเข้มๆนะครับ แต่ว่าเนื้อด้านในเนี่ยยังนุ่ม เดี๋ยวดูเนื้อนะครับ นี่ เนื้อด้านในนุ่มๆแบบนี้เลย ด้านนอกยังกรอบ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยอร่อยมาก ทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับ อย่าลืมนะครับ ลองเอาสูตรและวิธีทำไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ